สุดยอด
หลังจากพวกเรา นั่งจิบกาแฟทานอาหารเช้า เก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็หาจุดสวยๆถ่ายรูป และหาเส้นทางเพื่อทดสอบ ระบบขับสี่ของพวกเรา ที่ไม่ได้ใช้กันมาเป็นเวลา 3 เดือนแล้ว มาดูกันครับว่าณอ่างเก็บน้ำท่ากะบากแห่งนี้ จะมีจุดไหนที่จะพอให้พวกเราได้ไปทดสอบระบบเกียร์ขับสี่ของพวกเราได้บ้าง
โอ้ เพื่อนทิวใส่ขับสองถอยออกมานะครับเมื่อกี้ มาถ่ายไม่ทัน ครับ โอ้4x4 มาดูเพื่อนออยครับ ตอนนี้เพื่อนออยเราจะไปมั่งแล้ว เห็นเพื่อนไปสองคันได้ครับเพื่อนออยยางเล็กสุด ไปแล้วครับเพื่อนออย ก็ยังไหวครับดินมันแข็งได้ ก็ได้ อ้าวเพื่อนๆครับตอนนี้เพื่อนทิวเราเอาเรื่องแล้วครับ ทางเหมือนไม่มีอะไรครับทางเหมือนไม่มีอะไร แต่เพื่อนทิวเราล้อฟรีไปแล้วครับตอนนี้ เหมือนไม่มีอะไรเลยครับตายดู อันนี้ขับสองใช่ไหม ขับสอง ขับสองแล้วครับขับสอง เพราะฉะนั้นขับสองนะครับแถวนี้ไม่แนะนำให้ลงมานะครับ ลื่นพอสมควรเลยนะครับดูดิครับเส้นทาง แน่นอน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา เล่นกันหน่อย วันนี้เพื่อนทิวเล่นให้หายอยากก่อน ขับสี่เหรอใส่สี่อ่ะ ขับสองก่อนนะ เอาสองใส่ดิฟใช่ไหมเอาสองใส่ดิฟ เดินขึ้นไม่มีปัญ หา เมื่อกี้ไม่ใส่วิปนะครับ มาดูเจ้ายักษ์ดำเราบ้างว่า ไปได้ไหม เดี๋ยวถอดไปตรงนี้เลย
ทางเละนะครับขับสองไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งครับ เละตุ้มเป๊ะ นะครับเราวัดใจไหวไหมครับวันนี้
ก็ลองดูครับเพื่อนยุเดี๋ยวลองหน่อย
ลองดูนะ
เอาใจเพื่อน
เอาใจเพื่อนครับ เรามาดูกันนะครับว่า ยักษ์ดำ จะสู้ ไหวไหม ไหวครับ มาแล้วครับไปแล้ว สุดยอด สุดยอดสุดยอดครับ มาแล้วครับ ยักษ์ดำ มาดูกันนะครับว่า บ่อโคลน ยักษ์ดำจะผ่านได้หรือไม่มาดูกันมาดู มาดู สุดยอด
นะครับคันต่อไปเป็นเพื่อนออยนะครับ เพื่อนออยขาเสี้ยน มาแล้วมาแล้วไหวไหมไหวอยู่ ยาง AT ก็ยังไหวนะครับพื้นแข็งอยู่ ทำแม่ ทำครับทำ มาทิวมาทิวมา ทางไม่มีอะไร มาแล้วครับ เพื่อนทิวรีเวอร์ ไอ้ย่าน้ำกระจายนะครับ อันนี้ยาง33นะครับ285 285 75 16รีโว diff lock เรียบร้อยครับ3คันผ่านฉลุย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราจะมา รีวิวเล็กน้อยนะครับกับรถ ในเพื่อนกลุ่ม3แก่เรานะครับ คันแรกเลยเป็นรีโวนะครับ 4x4 diff lock เดี๋ยวไปคุยกับ เพื่อนทิวครับเจ้าของรถ เพื่อนทิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถามหน่อยรีโวตัวนี้ปีไหนนะ
ปี 2016 ครับ
2016ครับเป็นเกียร์
เกียร์ manual
manual นะครับแล้วก็
เครื่อง 2008 4 wheel
2008 4 wheel นะครับ อันนี้ตัวนี้คือยกไหมคันนี้ได้ยกไหม
ยก 3 นิ้วครับ
ยก3นิ้วครับเพื่อนๆยก3นิ้ว ยก จากค่ายไหนครับยกแบบไหนครับเนี่ย ยกแบบไหนเปลี่ยนโช้ค
เปลี่ยนโช้คอย่างเดียวครับ แล้วก็ใส่ รองก้อนหน้าหลัง
รองก้อนหน้าหลังนะครับโช้คของอะไรนะโช้คของอะไรนะ
Advance
แอดวานโช้คเพื่อน
เอ้ย อ๋อ
โช้คเพื่อนแอดวาน
โช้คตัว Advance
อันนี้อะไรนี่อะไร นี่อะไรรีวิวหน่อยนี่อะไร
อ๋อ อันนี้วินครับวิน
วินยี่ห้ออะไรนะ
รันว่าครับ
ลามาของใครนะ
ของเพื่อนอีกแล้วครับ
ของเพื่อนอีกแล้วรันว่าของเพื่อน
ของเพื่อน
โช้คก็ของเพื่อนรันว่าของเพื่อนนะครับ
ซื้อมาแล้วครับ
ซื้อ มาราคาพิเศษด้วยราคาพิเศษอย่างนี้ ก็เพื่อนที่ดูอยู่นะเพื่อนที่ดูอยู่นะชื่อกระต่ายกระเตยอะไรอย่างนะ
อ่า
เพื่อนเนี่ยรีวิวให้แล้วนะ ก็ดูโดยรอบนะครับโดยรอบจะเป็นเนี่ยครับ รีโว 4x4 ก็ กันชนเหล็กหน้าหลังนะครับ แต่งแบบพอสวยงามนะเมื่อก่อนก็ลุยหนักไปพร้อมกันกับน้าจุกเนี่ยนะครับไปลุยหนักด้วยกัน แล้วตอนนี้ก็คือมา เป็น step เที่ยวป่าเที่ยวอุทยานกางเต็นท์ camping นะครับ กันชนหน้า กันชนหน้าของเปียกนะครับ กันแข็งก็เปียก มาครับคันต่อไปเป็น นาวาร่าเหมือนกันครับนาวาร่า เป็นนิสสันนาวาร่านะครับ ตัวนี้ 4 wheel ตัวแรกนะ มาทีนี้ครับเจ้าของรถเพื่อนออย สวัสดีครับเพื่อนออย
ครับ
อันนี้เป็นนาวาร่าตัวปีไหนครับปีไหน
ปี 2007 four wheel
2000 โอ้โหตัวแรกเลยนะครับตัวแรกเกียร์
เกียร์ ธรรมดาครับ
ธรรมดาเหมือนกันนะครับคันนี้ยกมากี่นิ้วครับ
คันนี้ยก 2 นิ้วครับ ข้างหน้ายกด้วยก้อนรองโช้คข้างหลังก้อนรองแหนบ
ก็ลองแหนบ
2 นิ้วนะครับ
โช้คของอะไรครับ
โช้คของแดนโชปรับ 9 ระดับ
เลนโซ่อ๋อเลนโซ่ปรับ9ด้วยนะครับ
ปรับ 9 ระดับครับ
9ดับล้อ
ล้อยาง BF ครับ ล้อกระทะยาง BF 265 75 16 นิ้ว
ก็ตีว่าประมาณ32นิ้วนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการติดวินหน้าด้วย
วินหน้าของรันว่าครับบายตายเซอร์วิส
ชก วิน ไอ้วินเพื่อนอีกแล้ว
วินเพื่อนครับ
มีแต่วินเพื่อนนะรถเราเนี่ยมีแต่วินเพื่อน
วงการนี้ต้องสนับสนุนเพื่อนครับ
อ๋อครับ อันนี้ก็เป็นสายลุยสเต็ป ยก2 นิ้วนะครับ มีบันไดข้าง นะบันไดข้าง ของอะไรไม่รู้ มียี่ห้อไหม
บันไดข้างน่าจะโนเนมครับ
โนเนม แล้วก็มีกันชนเหล็กท้ายชนเหล็กท้ายนี่ก็ยี่ห้อ
น่าจะโนเนมครับชุดเดียวกัน
โนเนม
แปลงมาจากฟอร์ดยี่ห้อใดสักยี่ห้อรุ่นใดรุ่นหนึ่ง
อ๋อ น่าจะเป็น
ที่ขาเท่ากันครับ
T6 มั้งจะเป็น T6 นะ
T6 T6 ใช่ใช่ใช่
ฟอร์ด T6 นะครับ
ฟอร์ด T6
อันนี้เป็นฟอร์ด T6 นะกันชน
จำไว้นะเจอคันนี้ถ้าแซงไม่ได้ก็ขายทิ้งซะ
ดูติ๊กเกอร์เขาอะ
นะครับตอนนี้นะถ้าใครเจอคันนี้นะฮะถ้าแซงไม่ได้ก็ขายทิ้งซะ
ดูติ๊กเกอร์เขา
แซงไม่ได้ขายทิ้งซะ
<laughs> แน่นอน แน่นอน อันนี้ติ๊กเกอร์รถขนขิงรถขนขิงอันนี้รถขนเขาเรียกรถขนขิงครับ ด้านข้างเป็น awning ของอะไรครับ
ออนนิ่งของวิกเอ็นครับ
ของ Weekend นะครับ
ซื้อมือสองมา 3,500
อ๋อ ซื้อมือสองมา 3,500ได้มือสองมานะครับ 3,500ก็ภาพรวมก็ประมาณนี้ครับ ลุยก็ได้ ใช่ไหมครับ แคมปิ้ง
ลุยก็ได้ครับพังก็บ่อย
พังก็บ่อย แคมปิ้งก็ได้ ข้างในมีอะไร ข้างในมีอะไร ซ่อนอะไรไว้ ขอดูหน่อย อ๋อ นี่คือ
อันนี้อุปกรณ์ครัวครับ
ก่อนครัว
อันนี้อุปกรณ์เครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
อันนี้น้ำไว้อาบครับ
โอ้โห น้ำไม่อาบนะครับ
ต้องอาบเช้าอาบเย็นครับ
เรา
รักสะอาด
ไม่ใช่ทริปน้ำไม่อาบนะ
ใช่ครับ
เราทริปอาบน้ำนะ แต่อาบตามที่มี
รักสะอาด
อาบตามที่มีใช่ป่ะ อาบตามเขาเรียกอะไร ตามวัตถุดิบที่มี เนี่ยครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ จากรถเพื่อนในกลุ่มเรา ครับ ขอบคุณเพื่อนน้อยมากนะครับ ครับ ส่วนคันนี้ก็เป็นของน้าจุกเองนะครับ เจ้ายักษ์ดำนะครับ นาวาร่าปี 2010 นะครับ ตอนซื้อมา เป็นขับ2เราไปฟังอะไรเป็นขับ2นะครับ แล้วก็เอาไปเปลี่ยนแปลงปรับปรุง เพิ่มอุปกรณ์เป็นขับ4นะครับ ขับ4 ตอนนี้ยกอยู่ 5 นิ้วนะครับ ช่วงล่าง 3 แล้วก็ body อีก 2 3 ถึง 4 นะมันประมาณน่าจะเป็น5 ถึง 6 นะครับ เพราะว่า ใส่โช้คสั่งทำพิเศษนะครับ โช้คก็สั่งทำเฉพาะตัวรถนะ ของ Advance เหมือนกันนะครับ Advance เป็นแบบ strut ปรับเกลียวนะ ปรับเกลียวโช้คเพื่อนโช้คเพื่อน โช้คเพื่อนอีกแล้วครับท่านนะครับ ส่วน winch เนี่ย วอนนี่เป็นแค่ติ๊กเกอร์นะครับ ข้างในไม่ใช่นะ ตัว winch จริงๆเป็นของ Top Speed นะครับ Top Speed 12,000 นะครับนี่ Top Speed 12,000 นะ เมื่อก่อนตอนซื้อมามันก็จะเป็น winch สลิงนะครับ ตอนนี้น้าจุกก็ได้เปลี่ยนเป็นเชือกไปแล้วนะ ก็กันชนเหล็กก็ Ford T6 นะ ไปได้มือสองมาใส่ไป ติดลุยแล้วติดจมก็ตัดทิ้งจนเหลือสภาพปัจจุบันเนี่ยครับประมาณนี้นะเหลือแค่นี้ไม่ติดละเหลือแค่นี้ไม่ติดอะไรแล้วนะครับ ล้อแม็กเป็นขอบ20นะ20อันนี้เอาไปแลกกับ เพื่อนเจ้าของคนที่ขายโช้คอะครับมาขอบ20ยางเป็น35 12.5 R20 นะครับ บันไดข้างโนเนมนะ เชื่อไม่เชื่อนะคู่นี้ได้มาแค่ 1,500 นะบันไดข้างนะได้มานานแล้วนะครับ ข้างหลังนี่ อยากนำเสนอ กันชน แม็กแอบดังศิลป์ เจ้าของฉายาคนกลุ่มนวราชจะรู้จักดีครับรถถังเสนา นี่ครับ กันชน handmade นะ handmade เลยเนี่ยนะแม็กทำให้หนาปักนะโดนเจิมมาหลายรอบแล้วนะไม่เป็นไรนะไอ้คันที่มาเจิมนี่บุบ นะครับ บุบไปเนี่ยครับหนาจริงๆนะครับ วินหลังก็ no name ลงเรือมาจาก Make in Japan นะ ไม่ทราบขนาดนะครับไม่ทราบขนาด แต่สลิงเส้นเล็กแต่ยาวมากนะครับ40กว่าเมตรนะสลิงนะแต่สลิงเส้นเล็กนะ น่าจะ8มิลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเส้นเล็กแต่ยาวนะครับ ก็ข้างหลังก็ใส่ auto diff lock นะครับที่จุกเคยรีวิวไปแล้วนะครับเนี่ยครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะเนี่ย10กว่าปีแล้วมั้งเนี่ย auto diff lock นะครับ อันนี้พูดได้เนาะจากของ น้าตู่สุพรรณนะอันนี้ diff lock ตู่สุพรรณเลยใส่แรกๆเลยนะครับ พิเศษพิเศษพิเศษมีโลโก้ด้วย นี่ครับโลโก้ชื่อเลยนะครับอันนี้เพื่อนทิวจัดให้นะโลโก้ตัวนี้นะ นี่ครับ แล้วก็เพิ่มมาอีกก็คือ awning นะ awning นี่ของยี่ห้ออ่านว่าอะไรคิงหรือคิสอะไรเนี่ยครับคิงน่าจะคิงนะ ของออสเตรเลียนะตัวนี้ ได้มาจากเพื่อนทิวนะอันนี้เพื่อนทิวส่งต่อให้นะครับ ได้จากเพื่อนทิวเพื่อนทิวส่งต่อให้นะ ก็ลุยได้นะลุยได้แคมปิ้งได้ หลังๆนี่ก็ไม่ค่อยหนักแล้วนะพังบ่อย ก็เลยมาออกสายแคมปิ้งแทนนะครับ นี่แหละครับรถของน้าจุกนะครับคันนี้คันลูกรักลูกรัก ลูกรักนะครับใช้ออกทริปประจำนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะจอดมากกว่านะ เดือนละครั้งเดือนละทริปอะไรประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับก็ของน้าจุกมีประมาณนี้ครับ